สวัสดีนะคะ สวัสดี FC แฟนช่องเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ วันที่ 3 พฤศจิกายน 2568 แอดกะมาตามแนวทางนะคะ น้องมิลินแอดก้าเนาะค่ะแอดก้าตัวเดียวนี่
เป็นแนวตรงเนาะ
แม่นเด้อ FC ผู้ใดที่บอกให้มาตามเลขตัวเดียวแอดก้านะคะ ตัวเดียวนี่แม่นผู้ใดมีตัวเด็ดๆก็มาจับใส่กันเนาะค่ะ แต่ว่าจับคู่ กับเพราะว่าแอดการ์เราสิจับให้คู่เดียวเนาะมันบ่ได้จับให้หลายตัวเนาะค่ะ แต่ว่าคันผู้ใดหลุดเลยนี่ บ่มีพลาดเนาะค่ะ แต่ว่า1 ปีหลุดมา2 ครั้งนะคะ ตั้งแต่แอดการ์เพิ่นเฮ็ดมาเนาะค่ะ ผู้ใดเข้ามาแล้ว
ได้ยินข่าวดีหลายอยู่ครับเพิ่น
กดไลค์กดแชร์เฮ้ยได้ยินข่าวดีหลายติแอดการ์เอานี่แอดการ์
เพิ่นซื้อเป็น
ได้สวยมาก เพิ่นกะบางคนเพิ่นกะเป็นเซียนคือกันเพิ่นกะสิเอาเลขไปจับใส่กันมันบ่แอดการ์
ครับผมบางคนเพิ่นก็มีตัวเด่นของเพิ่น
ค่ะ
เพิ่นก็เอาของผมไปจับใส่
คือเพราะว่ามันเป็นแนวทางเนาะเพิ่นกะ
ครับ ก็ตัวเดียวนึงเนาะ ได้มาตัวเดียวแต่จับคู่นี่มันก็มีเขาไม่หลุด
ค่ะ
ครับ
เป็นเรื่องปกติ
ขออนุญาตเปลี่ยน
คันเมื่อใดโชคดีก็
เป๊ะ
จับถือตรง
โอ้เพิ่นไปจับใส่กับที่เพิ่นชอบแม่นบ่ค่ะ FC ค่ะ
ครับผมๆบางคนเพิ่นก็มีสูตรของเพิ่น
ค่ะ
ครับเพิ่นก็เอาไปจับใส่สูตร เพิ่นก็ได้ บางคนบ่มีสูตรเพิ่นก็เอาไปรูดเอาเลยตั้งแต่0จนฮอด9
แม่นอยู่ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นความชอบเนาะค่ะเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ
ฮัลโหลค่ะฮัลโหล
ตามความชอบความมัก
อยู่ มาจังได้สวัสดีค่ะ อยู่บ้านแอดกาอยู่บ้านแอดกา
โอเค โอเคครับ
มีอะไรทักมาได้ จะมาบอก
งวดนี้ก็สิมีให้ ตัวเดียวคือเก่าแต่ว่าจับคู่
ค่ะ
ครับบ่ทันจับคู่
อื่นก็ได้
อ่ะรอก่อนนะครับเนาะ
ค่ะรอก่อนค่ะ
ก็รอทีมงานคุยเล่นกันไปก่อน นะครับ
นัดมื้อนี้
ตั้งแต่มกรามาก็เพิ่งหลุดสองงวด
แต่ว่าคันท่าน
เพิ่งหลุดสองงวด
ไปได้แล้วไม่เป็นไร
ถือว่าหลุดหน่อยอยู่ได้ละค่ะเนาะส่วนมากจะเข้า ค่ะ
อันว่าติดติดนี่สถิติก็เก้างวดติด
เก้า
ค่อยจะ
งวดติด
ค่อยจะหลุดงวดหนึ่ง
ค่ะ
ครับผม
อืม
ถ้าหลุดงวด สมมติงวดนี้หลุด
ค่ะ
งวดหน้าสิเข้าบนล่าง
ค่ะ
สิมาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
จะมาหลักร้อย แล้วก็จะมาล่าง
ค่ะ
มันจะเป็นแบบนี้ตลอด
ค่ะ ก็เก้างวดติดนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วค่ะสำหรับแนวทางตัวเด่นเนาะค่ะเนาะค่ะ
ครับ ตัวเด่นตัวเดียว
ตัวเด่นตัวเดียวของแอดก้านะคะ
ครับผม
ค่ะ FC ยังไง งวดที่ผ่านมาให้ตัวใดก็ค่ะแอดก้า
ครับ ให้ 7 ตัวเดียวครับ
7ตัวเดียวนะคะ
ครับ 7 ตัวเดียว
ค่ะ ค่ะ FC
ครับ
วันที่ 16 พฤศจิกายนนี้รอนะคะ FC
ครับผม
เรามาตามแอดก้ากันต่อค่ะ
โอ้ย เขาไปจ้ะ
เอาไปใส่เมิดเนาะ FC มาเด้อผู้ใดอยากได้เลขน้องมิลิน ใครอยากได้แนวทางของน้องมิลินได้ยินว่าบอกต่องวดแล้วเด้อ FC
ให้ต่องวดแล้วแต่ผมก็บ่ทันได้เฮ็ดคลิปอยู่ แบตหมดก่อน <chuckles>
เพิ่นบอกชัดเจนคือเก่าอยู่บ่ครับแอดการ์ชัดเจนบ่
ชัดคือเก่าครับ บอกเป็นโตเลยครับ
บ่ครับ
ครับผม
เพิ่นบอกจักโตมัน
บอก 2 ตัว
สองโต
ครับ 2 ตัว
วันนี้บอกสองตัว
ชุดเดียว ครับ
สองตัวหางเดียว
ครับ 2 ตัวหางเดียว บอกเมื่อวานครับ
ครับ
บอกอยู่หน้าปู่เลยนะครับ เพิ่นนั่งอยู่โต๊ะ
โอ้
นั่งอยู่โต๊ะเพิ่นก็ร้องขึ้นเลย
ค่ะ
เริ่มแรกก็บ่ค่อยสนใจเพิ่นดอก ก็นึกว่าเพิ่นเล่น ก็เลยบ่ได้ถ่ายคลิป
ค่ะ
เพิ่นก็ไปเล่นในไหเพิ่นนั่นล่ะ ไหเพิ่นก็ไปจับขึ้นมา บ่รู้ว่าจับตัวใดได้
อืม
แต่เพิ่นยกขึ้นมา ตัวแรก 4 เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ ร้องขึ้นมาเลย
ค่ะ
ครับ
แล้วเพิ่นก็วางลงไป จับขึ้นมาอีก 5 เพิ่นว่าจั่งซี้
โอ
ก็เลยนะ
้
แม่นเลยครับ
ค่ะ
สี่ห้า
ครับ
สองตัวนี้เนาะครับเนาะ
บอกต่องวดเลยเนาะ
แต่ ต่องวด
ต่องวดนะคะ
แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นบอกสามตัวแต่มันเน้น 89งวดนี้เพิ่นบอกตัวไหนก็ค่ะแอดก้า
4 ครับผม บอก 45 ครับ
เม็ดเดียว
45 ตัวเดียวเลยครับ
จักขวบกว่าครับ
ขวบ 5 เดือนครับ
ขวบ5 เดือนแต่ว่าชัดเจนครับ
ครับ กำลังเว้า
ครับ
ครับ กำลังเว้าเก่ง
น้องมิลินบอกต่องวด
ครับ
ครับ
ค่ะ
ตัวใดแอดก้า
น้อง
45 ครับ 45
เพิ่นว่า ค่ะ เพิ่นว่าจังใดก็ค่ะ
ชุดเดียว เพิ่นไปเล่นไห ไหอยู่ ไหทองอยู่หน้าปู่
ค่ะ
เพิ่นก็ไปคล้ายๆจับไข่แหละ เพิ่นน่าสิเห็นอ้ายเพิ่นเล่น
ค่ะ
เพิ่นจับขึ้นมาเพิ่นก็ยกขึ้น 4 เพิ่นว่า
ค่ะ
เพิ่นว่า จับลูกที่ 2 ยกขึ้นมา 5 เพิ่นว่า ชัดเลยครับผมได้
อืม
จับถืกลูกนำแม่นบ่ค่ะ หรือเพิ่นเว้าเลขเองเลย
เพิ่นเว้าเลขครับแต่ลูกบ่รู้ว่าตัวใด
อ๋อ โอ้ค่ะ
ครับ เพราะว่าตอนนั้นผมถ่ายคลิปหรือเฮ็ดหยังอยู่นี่ล่ะ
ค่ะ
บ่
น้องมิลินบอกต่องวดนะคะ FC
ได้ฟัง
จับขึ้นมาแล้วเว้าเองเลย
แม่นครับผม
อ๋อค่ะบอกต่องวดเด้อค่ะ
ย้ำนะคะอีกเทื่อนึงก็ดู
ต่องวด เพิ่นให้มา 45 ครับ
45 ตัวเดียวเนาะ
45 ตัวเดียว
ค่ะ
เพิ่นก็
สามตัวนี้ยังบ่ได้เนาะ
บ่ทันได้ได้ครับ
ให้ FC พิมพ์รอนะคะ
แต่ก็แปลกๆอยู่เพิ่นให้เลขก็ให้เลขแปลกๆนะ
แม่นค่ะ
89 FC บางคนโอ๊ยคือบ่เห็นออกจักเที่ยเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
<chuckles>
เลขมันออกยากแมันบ่
ครับผม
45นี่ก็แปลกๆด้วยเนาะ
งวดนี้นะคะ FC
ครับ
ค่ะเนาะ
วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568
แต่ว่า FC ที่ว่าติดตามเพิ่นว่าโอ๊ยยากบ่ยากเพิ่นก็เอาคือเก่าครับ
ค่ะแม่นค่ะ
เพราะว่าเพิ่นเคยตาม
เอาคือเก้า
ค่ะ
เพิ่นเคยถูกนำ
สี่หานะคะ FC
ค่ะยากบ่ยากก็สิเอาคือเก่าค่ะ
ครับ ครับผม
ฝากไปเคลียร์อันนั้นด้วยเนี่ยคำพ้องฝากไปเคลียร์กับคุณยายบ้าน
สิมา
ผู้ใหญ่บ้านเราสิมาคันมาท่านมาแรงกับมาคันมาประท่านก็คือมื้ออื่น
อืมพาเพิ่นไปเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
เอาบัวนั่นบ่มาบอกคือพยายามขอมาให้เพิ่นอีก อ๋อเสียงผู้ใดโทรมาหากะเสียงลุงเอบ่ เอาแต่ว่าเพิ่นบ่มา เป็นหยัง อ๋ออ่ะ
เข้าห้องน้ำก่อนนะขออนุญาต
รออยู่รออยู่นะคะ FC
มันแว่เซียนรุ่นอยู่
ค่ะ
มันแว่เซียนรุ่นอยู่
ครับโอ้ยแก่
นี่ก็เลยดวง
มื้อนี้วันจันทร์
วันนี้วันจันทร์
มื้อนี้วันจันทร์ติดนัดหลาย
<laughs> วันนี้เนาะวันจันทร์เนาะบางคนเพิ่นก็อยาก
ครับ อยากกินตำบักหุ่ง
กิน ตำลาวแซ่บๆเด้ เผ็ดๆบ่
อ้ายแค่น้อยบ่มาบ่มื้อนี้
เพิ่นบ่ทัน
มื้อคือเฮ็ดบาปแล้วคนละสุ
เขาเจ้า ฟ้าวกลับทางกาฬสินธุ์ด่วนพ่อถนอมโทรนำแล้ว
โอ้
โอ้บ่ได้ไปกาฬสินธุ์บ่เนาะบัด
ย มันจะแล่นไปนำบ่บัด <chuckles>
ไปดวงกาฬสินธุ์ได้เรียนพุ่นบ่บาดนี้
พ่อถนอม โทรนำแล
พ่อ้เธอน้อมปล่อยด่วนบ่
ว แม่นค่ะ
โอ้
เพิ่นว่าเพิ่นนัดสองมื้อเด้มันก็ครบล่ะ
บุรีรัมย์บุรีรัมย์ศรีสะเกษก็สิ พากันต่าวคือกันเดี๋ยวนี้
แต่ว่าตอนนี้เอาน้องมิรินก่อนเพราะว่าน้องมิรินงวดที่ผ่านมา 789
โอ้ยได้ยินว่าน้องมีลิ้นได้แล้ว
ยอดเลย
ของแอดการ์ดตัวเดียว FC ก็บอกให้ตามหลาย
อืมแม่นอยู่
อ้ายเจ้ายับไปทางลาว
แต่มันอยู่ตีกลางๆเขาจะบ่
โอ้ข่อยบอกให้ข่อยข่อยผู้เดียวเนาะข่อยอันน้อยๆให้
บ่ให้ข้อยเป็นคน
สวัสดี FC
ข่อยนำ
ข้อยให้เกียรติ
ที่มาติดตามทางไลฟ์สดนะครับจะเพิ่งไปใส่ด้วยครับเด้อ สำหรับตัวเดียวของแอดกา1ปีพิษ2เถื่อมารอบลุ้นน้ำกันแอดกาจะปล่อยตัวใดนะครับ
ลุ้นนำกัน ใกล้สิ้นปีแล้ว
น่าจะเต็มปีนะครับแอดกา
ครับ
ได้ฮอดสิ้นปี
ลองทำสถิติเบิ่งว่าปีหนึ่งสิหลุดจักงวด
ครับ
ครับ ตั้งแต่เฮ็ดมานี่หลุดสองงวด
ปีหนึ่ง
ค่ะ
ปีหนึ่งยังบ่ทันครบปีครับอีกสามงวด
ปีหนึ่ง โอ
เหลืออีก้สามงวดครบเส้นชัย
บ่ธรรมดา
อันนี้พฤศจิ
ครับ
ถ้าสามงวดนี้บ่หลุดก็คือว่าปีหนึ่งหลุดสอง
เดือนพฤศจิกาเนาะ เดือนนี้พ
ครับ
ครับ
ฤศจิกา
เป็นสุดยอดของสถิติเนาะครับเนาะ
ปี ครับ ปีหน้าก็ค่อยนับกันใหม่
เอาโอเคเด้อ
แต่ว่าของน้องมิลินนี่
สวัสดีเจ้
แม่นเนาะ
แม่เพิ่นก็มั่นใจจนว่าบ่ซื้อดังมาแต่ไสขนาดของผัวก็ยังบ่ซื้อเนาะของแอดการ์ก็บ่ซื้อ
ค่ะ
เอาน้ำไปน้ำ
ของเจ้าของบ่ซื้อ
ไปหาลูกพุ่นติ
เอาน้ำลูก
เอาลูกอย่างเดียวเพิ่นซื้อ
บอกครั้งแรกเนาะแอดการ์แม่นบ่
แค่ชุดเดียว เพิ่นซื้อแค่78กับ89
เอาของลูกอย่างเดียว
ครับนวลเอาเลยสองคู่
เพิ่นมั่นใจเพราะว่าน้องบอกครั้งแรกเนาะ
แม่นครับว่า
ตัวใดฮื้อน้องบอก
789
789
แล้วก็มาเน้น89
ตัดออกมาทั้ง
89 อยู่3 มื้อครับ
ทั้งบนทั้งล่างต้น
เพิ่นย้ำ89หลาย
นวลเอาเลยบ่
ครับเพิ่นก็ดึกเอาเลยเพิ่นว่าดังมาแต่ไสบ่เอาของแอดการ์ก็บ่เอาเพิ่นว่าเอาของลูกผู้เดียวนะโอ้
นวลเอาเลย
เอาของลูกผู้เดียวของแอดกาก็บ่เอา
เพิ่นเป็น ครับ
เพิ่นละเปลี่ยนเงินบัดนี้ติ
แอดใหม่แม่นบ่เพิ่นว่า
ครับผม
โอ้ถือหลายบ่แอดใหม่
ดังมาแต่ไสบ่เอาเลย
งวดนี้เพิ่นโชคหมานหลายบ่
หลายอยู่ครับเพิ่นได้หลายอยู่
บาดดีใจนำ
บ่สนเลขดัง
ครับ
นะคะ
บ่สนเลขไผเลยเพิ่นว่า
สนแต่ของน้องมิลินผู้เดียว
ครับเพราะว่าเพิ่นเคยถูกนำ
ค่ะ
กำข้าวสารเพิ่นก็ได้นำลูก3งวด แล้วก็หยิบตัวเลขให้ถูกก็3งวด
ค่ะ
แล้วก็มาจับลอตเตอรี่ให้แม่นี่ถูก5งวด
บุ
ครับถูกเลขหน้าก็ได้เลขท้ายก็ได้
้ย
สองตัวก็ได้
แต่ว่าอันบอกนี่เป็นครั้งแรกแม่นบ่
ครั้งแรกครับที่ว่าเพิ่นบอก
ที่ออกปากนี่
บอกเป็นตัว
ครับออกปากนี่เที่ยแรกเลยครับงวดแรก
เที่ยแรกก็เข้าเลย
ครับ
เทื่อแรกนะคะพี่น้อง 97 นะคะ
งวดที่สองเพิ่นบอกไปแอดการ์
บอกมาแล้วครับงวดที่สองบอกมาแล้วบอกเมื่อวาน
บอกแล้ว บุ้ยโชคดีตัวเฮามื้อ
16พฤศจิกายนนี่ให้มาแล้วเพิ่นให้เมื่อวาน
สองหัวได้ตัวนี่
บอก ชัดคักอีหลีเริ่มแล้วว่าโอ้ยคือบอกเลยอะ
แอดการ์ได้ถามบ่หือเพิ่นตั้งเว้า
เพิ่นเว้าออกมาเลยครับ
โอ
เพราะงว้ดก่อนนี่เพิ่นบอก89เพิ่นก็ย่างเล่นอยู่นี่ล่ะ
เรียนอยู่ผู้เดียวเว้าเองจั่งซี้แม่นบ่
89 แม่นครับ 89 89 89เพิ่นก็ย่างกลับไปกลับมา ก็เลยบ่ได้อัดคลิปรอบแรกๆบัดนี้
อืม
อ้ายเพิ่นผั้นได้ยิน789ก็เลยว่าแม่นบ่ผมก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
ผมก็เลยซ้อมไปซ้อมมาเพิ่นเว้าอีหลีบัดนี้
อา
หาโทรศัพท์ ไปล่อถามเพิ่นอยู่ในห้อง
ค่ะ
ถ่ายอยู่ประมาณ5คลิปค่อยสิได้30วิ <laughs>
เพราะว่าเด็กน้อย
แม่นครับ
มันแต่งเอาบ่ได้เนาะต้องรอให้เพิ่นเว้าเอง
แต่งบ่ได้ ครับถ่ายอยู่ประมาณโอ๊ยถ่ายหลายคลิป
บัดนี้ที่ว่าต่องวดนี่ เพิ่นก็เล่นเว้าอยู่ผู้เดียวคือกัน
ครับเล่นเว้าอยู่ผู้เดียว
โอ
ครับ
้
เล่นอยู่หน้าปู่ องค์ใหญ่ มันไปจับคล้ายๆเล่นไหลูกปิงปอง
ค่ะ
ค่ะ
มันก็ไปกวนๆแล้วก็จับขึ้นมายกขึ้นมา4เพิ่นว่า
อืม
แล้วก็วางลงจับขึ้นมาอีกยกขึ้นมาอีก5เพิ่นว่าชัดเลย
โอ
ผมก็เลย้ว่าเอ้าบ่ได้คลิปเสียงผมก็สิซื้อก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะเดี๋ยวรอเพิ่นย้ำให้อีก
ค่ะ
เพิ่นเรียนอยู่หน้าปูนี่บ่ครับ
คันเพิ่น ครับเล่นอยู่หน้าปู่องค์ใหญ่ครับ
แต่ว่าอั่นทายบ่ทัน
แม่เพิ่น ครับถ่ายบ่ทันเพราะว่าติดถ่ายคลิปอิหยังอยู่เนี่ยครับ
ค่ะ
ก็เลยบ่ได้ถ่ายถ่ายบ่ทันเพราะว่าเพิ่นเว้าเที่ยเดียวจบไปเลย
แล้วก็เซยเล่นแนวใหม่ไปเลยจั่งซี้แม่นบ่
เฉยเลยครับ
45บ่เอกะ
ครับ45ตัวเดียว
45 ตัวเดียว
สี่ห้าตัว
ตรง
พี่น้อง
เดียวโคโล
กับบ้านเลขที่อีกแล้ว
ก็รอเพิ่
งวดวันที่ 16 นะคะพฤศจิกา 2568
นย้ำให้ สิ ซ้อมๆเบิ่งเพิ่นว่าเพิ่นสิย่างเพิ่นสิเว้าอีกบ่
45
ครับ45ตัวเดียว
เว้าเท่าเดียวบ่ครับ
เว้าเที่ยเดียวครับผม45ตัวเดียว เพิ่นก็เล่นเลขแปลกอยู่ดอกงวดก่อนนี่ก็89จนพอบ่
เนาะเป็นเลขที่คนบ่ใครอยากสนใจเดะนี่
ครับมันเป็นเลขที่ว่าซื้อยาก
แม่น
<laughs> ครับ
ออกยากพร้อม
คนมองข้าม
ครับ แม่น ก็ วันนี้ก็ โอ้แอดใหม่ก็สิเอาอีกอยู่แหล้วแอดใหม่